วาดแผนผังการแฮ็กระบบ Matrix หรือการเป็น Oneness หรือการเจอสัจธรรม นี่คือเราและเราก็ใช้ชีวิตโดยการเดี๋ยวก็ไปคิดบวก คิดลบ เดี๋ยวสุข เดี๋ยวทุกข์ ตรงนี้คือสร้างอัตตาตัวตนทั้งหมดเลยนะ แล้วก็วนอยู่อย่างนี้ค่ะ ทุกอย่างก็มีเกิด มีดับ มีเกิด มีดับ แต่สัจธรรมหรือการเป็น oneness เนี่ยมันมันมาได้ยังไงอะจริงๆสิ่งนี้เขามีอยู่แล้วนะคะ แล้วมีมาตลอด แต่เราไม่เคยไปเห็นเขาเลยนะคะ แล้วเขาอะค่ะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ตรงเนี้ยมันคือไม่มีเกิดไม่มีดับ หรือจะเรียกว่าทางสายกลางได้ไหม ไม่แน่ใจ แต่เขาอยู่กับเราก่อนที่จะมีเราซะอีกนะคะ มันมีมาอยู่แล้วอะเส้นอาจจะทะลุไปฝั่งนู้นได้เลย พอมีตัวตนเรานะคะ ไอเราเนี่ยก็ไปสร้างความสุข แล้วมาแล้วเสร็จแล้วก็มีความทุกข์นะคะ เส้นมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าเราไม่เคยมาเจอเส้นตรงกลางตรงนี้เลย ซึ่งตรงเนี้ยคือสัจธรรม สัจธรรมคือสิ่งที่ ไม่มีไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีบวก ไม่มีลบ ไม่มีเกิด ไม่มีดับนะคะ เขาเรียบง่ายอยู่แบบนี้ และมีมาตลอดนะคะ แต่เราไม่เคยเห็นแล้วเราไม่เคยแจ่มแจ้งกับเขาเลย สัจธรรมเป็นสิ่งที่เราต้องทำให้ไอ้เส้นเนี้ยค่ะ มันแจ่มแจ้งคำถามคือแล้วเราจะแจ่มแจ้งกับไอ้ตรงนี้ได้ยังไงนะ ก็คือการที่เราหยุดนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่บวก คิดบวกอยู่หรือลบอยู่ อยู่อนาคตหรืออดีต อยู่ในเส้นตรงนี้นะคะ เมื่อเราหยุด หยุดปุ๊บนะมันจะวิ่งกลับมาตรงนี้ให้เราเห็นถึงความ นิ่ง เฉย โล่ง หรือว่างที่มันไม่มีอะไร ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้มันหยุดสักตรงหนึ่งให้ได้ แล้วกลับมาเจอสิ่งนี้ แต่วิธีที่ฝ้ายจะชอบพูดนะคะ คือวิธีการดูจิตเนาะ ซึ่งดูจิตในเนี่ย ก็คือจริงๆก็คือไอเนี่ยแหละ คือจิตใน เรา หยุดในสิ่งที่เราคิด มันหยุด แล้ว มันกลับมาเจอตรงนี้ เจอซ้ำๆ เจอบ่อยๆ เจออยู่อย่างเงี้ยค่ะ อยู่กับเขาดูจิตใน ดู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  โดยไม่ให้ค่าตัวนอกที่มันกระเพื่อมอยู่ เราอยู่แต่ตรงเนี้ยค่ะ จนกระทั่งมันแจ่มแจ้งนะคะ หรือทำลายอัตตาตัวตน เห็นเลยว่าไอ้ที่มันกระเพื่อมข้างข้างนอกเนี่ย ไม่เคยมีเราเลย ไม่ใช่เราเลย เมื่อแจ้งนะคะว่าไอ้คิดบวกอัตตาตัวตนเนี้ย อ้าว เราสร้างมันขึ้นมา และสร้างคำว่าเราขึ้นมา แต่ความจริงมันไร้ตัวตน เราก็ไม่มี เพราะงั้นเนี่ยทุกอย่างที่มากระทบ ไม่จริง เป็นสิ่งสมมุติหมดทั้งสิ้น ความจริงคือ นี่แค่ตรงนี้ ไม่มี ไม่มีอะไรเลย เมื่อรู้แจ้งทำลายตัวตน ดวงจิตก็จะไม่วนกลับไปเกิดอีกแล้ว หลังจากนี้ใครที่จบจิตนะคะ ก็จะใช้ชีวิต จิตก็จะอยู่ในเส้นนี้ตลอดเวลา แต่ขันธ์ยังทำงานอยู่อย่างนี้นะ ขันธ์ยังทำงานอย่างนี้ แต่จิตจะอยู่อย่างนี้ แต่ก่อนจิต จิตมันจะไปคู่กัน แต่ก่อนมันจะเป็น อ่า ถ้าเกิดเป็นสองเส้นเนาะ จิตกับขันธ์มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ขันธ์และจิตมันจะเป็นเส้นตรง เพราะงั้นดวงจิตเนี้ยค่ะ ที่มันจบจิตไปแล้วก็จะจบไม่มีการวนกลับไปเกิดแล้วนั่นเองค่ะ